สวัสดีค่ะ มาพบกันในพันธะเคมี part ที่ เจ็ด นะคะ สำหรับใน part นี้เรายังคงเรียนเกี่ยวกับชนิดของ hybrid orbital กันอยู่ค่ะ โดย hybrid orbital เพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนใน part ที่ หก นะคะ สำหรับตัวแรกจะเป็น sp สาม d Hybridization ยกตัวอย่างโมเลกุลของฟอสฟอรัสเพนตาโบรไมด์โดยฟอสฟอรัสเป็นอะตอมกลางที่มีการจัดอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดหรือ valence electron เป็น สาม เอส สอง และ สาม พี สาม ค่ะ เนื่องจากฟอสฟอรัสเป็นธาตุที่อยู่ในคาบที่ สาม ดังนั้นมันจะมี d orbital เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงาน สาม เอส หนึ่ง ตัว จะถูกโปรโมทหรือ excite มาที่ สาม d orbital ค่ะ หลังจากนั้น ออร์บิทัลของ สาม เอส หนึ่ง ออร์บิทัลกับ สาม พี อีก สาม ออร์บิทัลและ สาม ดี อีก หนึ่ง ออร์บิทัลรวมเป็น ห้า ออร์บิทัลจะเกิดกระบวนการ Hybridization ได้เป็น sp สาม d Hybrid Orbital ค่ะ โดย Hybrid Orbital แต่ละตำแหน่งนี้ก็จะใช้ในการ overlap กับ p orbital ของตัวโบรมีนค่ะ ส่วน d orbital ที่เหลืออีก สี่ orbital ก็จะเป็น orbital ที่ว่างของอะตอมฟอสฟอรัสค่ะ Hybridization ชนิดต่อมานะคะคือ sp สาม d สอง ยกตัวอย่างเช่น ซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์อะตอมซัลเฟอร์มีการจัดอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดคือ สาม เอส สอง และ สาม พี สี่ เช่นเดียวกันกับฟอสฟอรัส ซัลเฟอร์เป็นธาตุที่อยู่ในคาบที่ สาม จะมี d orbital เข้ามาด้วยค่ะ ดังนั้นอิเล็กตรอนที่อยู่ใน สาม เอส หนึ่ง ตัว และ สาม พี ซึ่งเข้าคู่กันอยู่อีก หนึ่ง ตัว จะถูกโปรโมทหรือ excite ไปที่ สาม d orbital หลังจากนั้นออร์บิทัลของ สาม เอส หนึ่ง ออร์บิทัลกับ สาม พี อีก สาม ออร์บิทัลและ สาม ดี อีก สอง ออร์บิทัลจะเกิด Hybridization กลายเป็น sp สาม d สอง Hybrid Orbital ค่ะ โดยที่ Hybrid Orbital ทั้ง หก ตำแหน่งนี้ มันก็จะใช้ในการ overlap กับ Orbital ของฟลูออรีนทั้งหมด หก ตัวค่ะ และอะตอมซัลเฟอร์ก็จะเหลือ d orbital ที่ว่างอีกทั้งหมด สาม ออร์บิทัลค่ะ สำหรับตัวอย่างต่อมาจะเป็นกรณีที่อะตอมกลางไม่ได้มีแค่พันธะกับอะตอมปลายเท่านั้น แต่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ที่ตำแหน่งของมันด้วยค่ะ ยกตัวอย่างโมเลกุลของฟอสฟีน โดยฟอสฟอรัสจะมีการจัดอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดเป็น สาม เอส สอง และ สาม พี สาม แต่เนื่องจากฟอสฟอรัสจะใช้ออร์บิทัลในการ overlap กับไฮโดรเจนเพียงแค่ สาม ออร์บิทัลเท่านั้น ดังนั้นอิเล็กตรอนที่อยู่ใน สาม เอส จะไม่มีการ excite หรือโปรโมทไปที่ระดับพลังงานสูงขึ้นค่ะ โดยที่ สาม เอส และ สาม พี จะเกิดกระบวนการ Hybridization เลย ได้เป็น sp สาม Hybrid Orbital โดยที่ Hybrid Orbital ทั้ง สาม ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่มันใช้ในการ overlap กับ หนึ่ง s ของไฮโดรเจนทั้งหมด สาม ตัวค่ะ สำหรับ Hybrid Orbital ที่ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวหรือ หนึ่ง คู่ที่อยู่บนอะตอมของฟอสฟอรัสค่ะ ในตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นโมเลกุลของน้ำ ซึ่งมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมด สอง คู่ เราจะมาลองเขียนการจัดอิเล็กตรอน แล้วก็การเกิด Hybridization ไปพร้อมกันนะคะ สำหรับออกซิเจนจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดคือ สอง เอส มีอิเล็กตรอนอยู่ สอง ตัว ในขณะที่ สอง พี จะมีอิเล็กตรอน สี่ ตัว โดยเราต้องให้สปินเดี่ยวก่อนทั้งหมดตามหลักการของฮุน แล้วตัวที่ สี่ จึงค่อยเข้าคู่ตามนี้ค่ะ ซึ่งจากการสร้างพันธะจะเห็นว่าออกซิเจนมีการสร้างพันธะกับไฮโดรเจนแค่ สอง ตัวเท่านั้น นั่นหมายความว่าที่ สอง ตำแหน่งนี้จะเป็นออร์บิทัลที่ใช้ในการ overlap กับ หนึ่ง เอส ของไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่อยู่ใน สอง เอส และ สอง พี ที่เข้าคู่กันอยู่จะไม่ผ่านกระบวนการโปรโมทหรือ excite ค่ะ ดังนั้น สอง เอส กับ สอง พี จะเกิด Hybridization เลย เกิดเป็น sp สาม Hybrid Orbital ค่ะ โดยที่ลักษณะการจัดอิเล็กตรอนจะเป็นตามนี้ค่ะ หลังจากนั้นออร์บิทัลที่มีอิเล็กตรอนสปินเดี่ยวอยู่นี้ ก็จะใช้ในการ overlap กับ หนึ่ง เอส ของไฮโดรเจนทั้งหมด สอง ตัว ในขณะที่ Hybrid Orbital ที่มีอิเล็กตรอนเข้าคู่กันอยู่ มันก็คือตำแหน่งของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมด สอง คู่ค่ะ จากตัวอย่างของฟอสฟีนและน้ำจะเห็นได้ว่ามันมี Hybrid Orbital ชนิดเดียวกันคือ sp สาม Hybrid Orbital นั่นแสดงว่าชนิดของ Hybrid Orbital จะสัมพันธ์กับรูปร่างหรือลักษณะของการจัดเรียงอิเล็กตรอนไม่ได้สัมพันธ์กับรูปร่างโมเลกุลค่ะ เพราะโมเลกุลของฟอสฟีนจะมีลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแบบทรงสี่หน้าหรือเตตราฮีดรัล แต่มันจะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบพีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะ ในขณะที่โมเลกุลของน้ำก็จะมีลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแบบทรงสี่หน้าเช่นเดียวกัน แต่รูปร่างโมเลกุลของน้ำจะเป็นแบบมุมงอค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ จะเป็นการดู Hybridization และชนิดของ Hybrid Orbital ที่เกี่ยวข้องกับพันธะเดี่ยวเท่านั้น แต่ว่าการเกิด Hybridization สามารถเกิดได้กับพันธะคู่และพันธะสามด้วยค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์จะขอสรุปลักษณะในการเกิด Overlap ก่อนนะคะ สำหรับการเกิด Overlap มันจะสร้างพันธะสองแบบด้วยกัน แบบแรกเรียกว่าการ Overlap แบบสร้างพันธะซิกมาและแบบที่สองคือการ Overlap แบบสร้างพันธะพายค่ะ ถ้าอาจารย์ขอยกตัวอย่าง p orbital ซึ่งมีสาม orbital ด้วยกันตามแนวแกน x Y และ Z เมื่อ p orbital ตามแนวแกน X มา overlap กัน มันจะใช้ลักษณะของหัวดัมเบลในการ overlap กันตามแนวนี้ค่ะ โดยที่หัวของดัมเบลจะเป็นบริเวณที่มีอิเล็กตรอนกระจายตัวอยู่มากที่สุด โดยการ overlap แบบนี้จะทำให้เกิดพันธะ sigma ค่ะ แต่ถ้า p orbital ตามแนวแกน Y และแกน Z มา overlap กัน มันจะใช้บริเวณด้านข้างค่ะ ยกตัวอย่าง P ตามแนวแกน Y มันจะหันด้านข้างของดัมเบลแล้ว overlap กันตามนี้ค่ะ ในขณะที่ p orbital ตามแนวแกน Z มันจะใช้ด้านข้าง overlap กันตามแนวนี้ค่ะ โดยการ overlap ตามด้านข้างนี้ก็จะทำให้เกิดพันธะพายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอเขียนแผนภาพเพื่อแสดงการ overlap ทั้งแบบ sigma แล้วก็แบบ pi bond นะคะ ในการ overlap แบบพันธะ sigma ถ้าเขียนเป็นแผนภาพจะได้ลักษณะตามนี้ค่ะ โดยที่บริเวณนี้จะเป็นตำแหน่งที่มันใช้อิเล็กตรอนร่วมกันเพื่อเกิดเป็น sigma bond ค่ะ แต่ถ้ามันใช้ด้านข้างเพื่อมา overlap กันในลักษณะนี้ มันจะเกิดเป็น pi bond ค่ะ คราวนี้เราจะมาดูการ Hybridization ที่เกิดในพันธะคู่และพันธะสามกันนะคะ ยกตัวอย่างของโมเลกุล ethylene ซึ่งมีพันธะคู่หนึ่งพันธะ โดยคาร์บอนซึ่งมีการจัดอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดคือ สอง เอส สอง และ สอง พี สอง อิเล็กตรอนใน สอง เอส ออร์บิทัล หนึ่ง ตัวจะถูก excite ไปที่ สอง พี จากนั้นในการเกิด Hybridization จะเป็นการรวมตัวกันระหว่าง สอง เอส กับ สอง พี แค่ สอง ออร์บิทัลเท่านั้น เกิดเป็น เอส พี สอง Hybrid Orbital ค่ะ โดยที่ หนึ่ง ออร์บิทัลนี้คาร์บอนจะใช้ในการสร้างพันธะ sigma bond กับคาร์บอนด้วยกันเอง ส่วนอีก สอง ออร์บิทัลที่เหลือคาร์บอนจะใช้ในการ overlap กับไฮโดรเจน สอง อะตอมค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่สัมพันธ์กับ เอส พี สอง Hybrid Orbital ก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมแบนราบค่ะ ในขณะที่ p orbital ตามแนวแกน Z ที่เหลืออีกหนึ่งออร์บิทัลนี้ มันจะใช้ในการ overlap กับคาร์บอนด้วยกันเอง ทำให้เกิดเป็น pi bond ขึ้นหนึ่งพันธะค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง พันธะ sigma เมื่อรวมกับ หนึ่ง พันธะพาย มันก็จะกลายเป็นพันธะคู่ที่อยู่ในโมเลกุลของ ethylene ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเป็น acetylene ซึ่งมีพันธะสาม หนึ่งพันธะสำหรับอะตอมของคาร์บอน อิเล็กตรอนใน สอง เอส ก็จะถูกกระตุ้นไปที่ สอง พี หลังจากนั้น สอง เอส กับ สอง พี แค่หนึ่ง ออร์บิทัลจะเกิดการ Hybridization เพื่อเกิดเป็น เอส พี Hybrid Orbital ค่ะ โดย หนึ่ง ออร์บิทัลจาก เอส พี Hybrid Orbital มันจะใช้ในการ overlap กับคาร์บอนกันเอง เกิดเป็นพันธะ sigma ที่บริเวณนี้ค่ะ ส่วนอีก Hybrid Orbital หนึ่งมันจะใช้ในการ overlap กับ หนึ่ง เอส ของไฮโดรเจนที่ตำแหน่งนี้ค่ะ โดยที่ sp hybrid orbital มันก็จะสัมพันธ์กับลักษณะของการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เป็นแบบเส้นตรงตามนี้ค่ะ โดยอะตอมของคาร์บอนยังเหลือออร์บิทัลของ py และ pz ซึ่งมันจะใช้ในการ overlap ตามแนวด้านข้าง เพื่อเกิดเป็นพันธะพายอีกสองพันธะค่ะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนกับคาร์บอนจะสร้างพันธะ sigma หนึ่งพันธะ และพันธะพายอีกสองพันธะ รวมเป็นสามพันธะค่ะ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่ผ่านมาเกี่ยวกับการฟอร์มพันธะ sigma และพันธะพาย คราวนี้เราจะมาดูกันว่าในโครงสร้างที่เราเคยเขียนกันมันประกอบด้วยพันธะ sigma และพันธะพายอย่างละกี่พันธะค่ะ ยกตัวอย่างโมเลกุลของฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเราเคยเขียนสูตรโครงสร้างตามหลักของลิวอิสได้ตามนี้สำหรับการพิจารณาพันธะ sigma นั่นคือพันธะเดี่ยว ดังนั้นในโครงสร้างคาร์บอนสร้างพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจนทั้งหมดสองพันธะ แล้วในตำแหน่งของพันธะคู่มันจะประกอบไปด้วยพันธะ sigma หนึ่งพันธะ ดังนั้นในโครงสร้างของฟอร์มาลดีไฮด์จะประกอบด้วยพันธะ sigma ทั้งหมดสามพันธะค่ะ ส่วนพันธะพายจะอยู่ในพันธะคู่หรือพันธะสาม ซึ่งคาร์บอนกับออกซิเจนมีหนึ่งพันธะคู่ เพราะฉะนั้นฟอร์มาลดีไฮด์จะประกอบด้วยพันธะพายทั้งหมดหนึ่งพันธะค่ะ และจากตัวอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะสาม จะเห็นได้ว่าการเกิด Hybridization หรือชนิดของ Hybrid Orbital มันจะสัมพันธ์กับลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอน ไม่ใช่รูปร่างของโมเลกุลนะคะ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาอะตอมกลาง เราจะต้องพิจารณาจำนวนพันธะรวมกับจำนวนโลนแพร์หรืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อยู่บนอะตอมกลางนั้นด้วย ในกรณีแรกถ้าจำนวนพันธะกับจำนวนโลนแพร์รวมกันได้สอง มันก็จะสัมพันธ์กับ S และ พี หนึ่ง เกิดเป็น sp hybrid orbital ค่ะ ถ้าผลรวมที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับสาม มันก็จะสัมพันธ์กับ เอส หนึ่ง กับ พี หนึ่ง และ สอง เป็น sp สอง hybrid orbital ค่ะ ถ้าผลรวมที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับสี่ มันก็จะสัมพันธ์กับ เอส หนึ่ง บวกกับ P อีกสาม รวมเป็น sp สาม hybrid orbital ค่ะ และถ้าผลรวมระหว่างจำนวนพันธะกับโลนแพร์ได้เท่ากับห้า เมื่อนำ เอส หนึ่ง บวกกับ P อีกสาม เราจะต้องบวก d orbital เข้าไปอีกหนึ่ง เกิดเป็น sp สาม d hybrid orbital ค่ะ และกรณีสุดท้ายเมื่อผลรวมมีค่าเท่ากับหก มันก็จะสัมพันธ์กับ เอส หนึ่ง พี สาม และ d อีกสองค่ะ เป็น sp สาม d สอง hybrid orbital ค่ะ โดยข้อจำกัดเมื่อจำนวนพันธะและจำนวนโลนแพร์บวกกันได้ห้าหรือหก มันจะเกิดกับธาตุอะตอมกลางที่มีค่า n มากกว่า สอง นั่นแสดงว่าจะต้องเป็นธาตุที่อยู่ในคาบที่ สาม เป็นต้นไปนะคะ มันถึงจะมี d orbital ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมของการระบุชนิดของ hybrid orbital กันนะคะ มาดูที่โครงสร้างเดิมก็คือของฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ โดยอะตอมกลางในที่นี้คืออะตอมของคาร์บอน โดยคาร์บอนมีการสร้างพันธะ sigma กับไฮโดรเจน สอง พันธะ แล้วที่บริเวณนี้มีพันธะ sigma หนึ่ง พันธะ แล้วก็พันธะพายหนึ่งพันธะค่ะ แต่ในการพิจารณาชนิดของ Hybridization หรือ Hybrid Orbital ในกรณีที่มันเป็นพันธะคู่หรือพันธะสาม เราจะมองมันเพียงแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้น ดังนั้นมันเหมือนกับคาร์บอนมีการสร้างพันธะทั้งหมด สาม ตำแหน่ง มันก็จะสัมพันธ์กับ เอส หนึ่ง และ P อีก สอง นั่นก็คือ เอส พี สอง Hybrid Orbital ที่มีลักษณะของการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแบบสามเหลี่ยมแบนราบค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งของคาร์บอนนี้จะมีรูปร่างที่เป็นแบบสามเหลี่ยมแบนราบเช่นกันค่ะ มาดูโจทย์ข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ถามถึงจำนวน sigma และ pi bond ที่อยู่ในโมเลกุลของกรดอะซิติก และถามว่ามี Hybridization แบบใดบ้าง เรามานับจำนวนพันธะ sigma กับ pi bond กันก่อนนะคะ สำหรับอะตอมของคาร์บอนนี้มีการสร้างพันธะ sigma กับไฮโดรเจนทั้งหมด สาม พันธะ รวมกับที่บริเวณนี้เป็น สี่ รวมกับของออกซิเจนเป็น ห้า และบริเวณนี้เป็น หก และอย่าลืมว่าในพันธะคู่นี้ก็จะมีพันธะ sigma อยู่ หนึ่ง พันธะค่ะ เพราะฉะนั้นโมเลกุลของกรดอะซิติกจะมีพันธะ sigma ทั้งหมด เจ็ด พันธะค่ะ ในขณะที่พันธะพายเราจะดูจากพันธะคู่หรือพันธะสามเท่านั้น ซึ่งในโมเลกุลมีพันธะคู่ หนึ่ง พันธะ เพราะฉะนั้นอะซิติกแอซิดก็จะมีพันธะพายอยู่ หนึ่ง พันธะค่ะ คราวนี้เราจะมาดูชนิดของไฮบริดออร์บิทัลของอะตอมกลางกันนะคะ สำหรับคาร์บอนตัวนี้มีพันธะล้อมรอบมันอยู่ สี่ พันธะ จึงสัมพันธ์กับ เอส หนึ่ง และ P อีก สาม นั่นคือ เอส พี สาม Hybrid Orbital ค่ะ โดย เอส พี สาม Hybrid Orbital นี้ก็จะสัมพันธ์กับการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เป็นแบบทรงสีหน้าค่ะ คาร์บอนตัวถัดมามีการสร้างพันธะเดี่ยว สอง พันธะ และพันธะคู่อีก หนึ่ง พันธะ เราก็จะมองภาพรวมว่าเหมือนกับมีพันธะทั้งหมด สาม ตำแหน่ง มันก็จะสัมพันธ์กับ Hybrid Orbital ที่เป็น เอส หนึ่ง และ พี สอง นั่นคือ เอส พี สอง Hybrid Orbital ค่ะ โดย เอส พี สอง Hybrid Orbital ก็จะสัมพันธ์กับการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบสามเหลี่ยมแบนราบค่ะ และตัวสุดท้ายคือออกซิเจน ซึ่งมีการสร้างพันธะ สอง พันธะ และมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอีก สอง คู่ รวมกันเป็น สี่ แสดงว่ามันจะสัมพันธ์กับ Hybrid Orbital แบบ เอส หนึ่ง บวกกับ P อีก สาม เป็น เอส พี สาม Hybrid Orbital ค่ะ เพราะฉะนั้นบทสรุปของพันธะเคมีใน part ที่ เจ็ด นะคะ ชนิดของ hybrid orbital เนี่ย เราจะต้องพิจารณาจากจำนวนพันธะและจำนวน lone pair หรืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อยู่บนอะตอมกลางของธาตุที่เราสนใจ โดยชนิดของ hybrid orbital หรือ Hybridization มันก็จะสัมพันธ์กับลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอน ไม่ใช่รูปร่างโมเลกุลนะคะ โดยการเกิด Hybridization สามารถเกิดได้ทั้งในพันธะเดี่ยว พันธะคู่ และพันธะสาม และลักษณะในการสร้างพันธะนะคะ ก็จะมีการ overlap เพื่อสร้างทั้ง sigma bond แล้วก็ pi bond โดยลักษณะการ overlap ของ sigma กับ pi ก็จะมีความแตกต่างกัน ถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างของ p orbital เมื่อมัน overlap เพื่อเกิดพันธะ sigma มันจะใช้หัวของดัมเบลเพื่อ overlap กันในลักษณะนี้ค่ะ แต่ถ้ามัน overlap เพื่อสร้าง pi bond มันจะใช้ด้านข้างเพื่อการ overlap ในลักษณะนี้ หรือลักษณะนี้ค่ะ สำหรับพันธะเคมีใน part ที่ เจ็ด ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใน part ต่อไป สวัสดีค่ะ